เผย 17 ราย ร่วมวงปาร์ตี้ วาวาดับ เก่งยันไม่ใช่เจ้าของบ้าน จากกรณีนางสาววิชยาพรหรือวาวาวิเศษสมบัติ อายุ 34 ปี พริตตี้สาว ที่เสียชีวิตปริศนา ภายหลังรับงานเอนเตอร์เทนกับชายคนหนึ่ง ที่บ้านพักย่านพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร ก่อนจะมีคนพาไปส่งที่โรงพยาบาล ด้วยอาการหมดสติ กระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา เบื้องต้นแพทย์ระบุว่า สาเหตุเกิดจากระบบทางเดินหายใจ และระบบเลือดล้มเหลว สร้างความเคลือบแคลงใจแก่ครอบครัวเป็นอย่างมาก โดยตำรวจได้เรียกตัวนายเก่ง คนจ้างงานและพริตตี้คนอื่นๆ พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิด บ้านหลังเกิดเหตุ ตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ จากการสอบปากคำพยานขณะนี้ทราบว่า ภายในปาร์ตี้ดังกล่าวมีผู้ชาย 7 คน และผู้หญิง 10 คนที่อยู่ในปาร์ตี้ ก่อนที่นางสาววิชยาพรหรือวาวาจะเสียชีวิตในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะนี้กำลังสอบปากคำนายเก่ง พร้อมทนายความ โดยเจ้าตัวไม่ใช่เจ้าของบ้านหลังที่จัดงาน แต่อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ร่วมจัดงาน ส่วนความคืบหน้านั้นขณะนี้ได้สอบปากคำไปแล้วทั้งสิ้น 7 ปาก ยังเหลือพยานที่เป็นเพื่อนชาย 6 คน และพริตตี้หญิงอีก 6 คนที่ต้องตามมาสอบปากคำเพิ่มเติม ล่าสุดรายงานข่าวแจ้งว่า มีการนำหมายค้นศาลอาญาเลขที่ 49/2564 ลงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 402/12 เสนานิคม 1 ซอย 12 แยก 2 แขวงจันทรเกษม เขตจตุจักร กรุงเทพ ซึ่งเป็นบ้านที่พยานระบุว่าใช้เป็นสถานที่จัดปาร์ตี้ ที่นางสาววิชยาพร วิเศษสมบัติ หรือวาวา พริตตี้สาว มารับงานเอนเตอร์เทนลูกค้า ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ได้มีชายวัยรุ่น สวมหมวก สวมหน้ากากอนามัย ปิดบังใบหน้า และใส่แว่นตา ขับรถเก๋งฮอนด้าแอคคอร์ด สีเทา ทะเบียน 9 กผ 8662 กรุงเทพมหานคร มาส่งมอบให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ได้ตรวจหาเส้นผม เส้นขน รอยนิ้วมือ และสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่อยู่ภายในรถ ก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะรีบนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างออกไปทันที ซึ่งพบว่ารถคันนี้เป็นรถเก๋งคันที่นำพริตตี้วาวาไปส่งที่โรงพยาบาล อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบ และนำข้อมูลไปประกอบสำนวนการสอบสวนดำเนินคดีต่อไป